สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมีทั้งหมด หก สูตรนะครับ สูตรที่ หนึ่ง สูตรที่ สอง สูตรที่ สาม สูตรที่ สี่ และสูตรที่ ห้า สูตรที่ หก นะครับ สูตรที่ หนึ่ง เราคำนวณได้ สี่ กับ ห้า นะครับ สูตรที่ สอง ได้ ห้า กับ หก สูตรที่ สาม ได้ แปด กับ หก สูตรที่ สี่ ได้ แปด กับ หนึ่ง นะครับ เลขเด่นสี่ตัว หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตัวที่เน้นนะครับก็คือ สี่ หก สี่ แปด สี่ หนึ่ง นะครับ ห้า หก ห้า แปด ห้า หนึ่ง หลักร้อยนะครับ มี ศูนย์ สอง สาม หก แปด นะครับ หรือก็คือหลักหน่วยล่างนะครับ อันนี้เป็นสูตร ชนกันหลายชนกัน เก้าสูตรนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยนะครับ ชนกันที่ ศูนย์ สอง สาม หก แปด วิธีคิดครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักหน่วยบนบวกสองคงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะครับ บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สอง สูตรที่สองใช้หลักสิบบนบวกด้วยสี่คงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สอง สูตรที่สามใช้หลักร้อยนะครับ บวกหลักหน่วยล่างบวกแปดคงที่นะครับ แล้วบวกสอง สูตรที่สี่ใช้หลักร้อยนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่าง ผลลัพธ์ที่ได้เป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วบวกด้วยสามคงที่ สูตรที่ห้านะครับ ใช้ร้อยนะครับ บวกสิบบนบวกด้วยหกคงที่นะครับ ขยายเพิ่มทีละหนึ่งไปอีกสามตำแหน่ง สูตรที่หกใช้หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกด้วยสี่คงที่นะครับ แล้วขยายเพิ่มไปทีละหนึ่งอีกสามตำแหน่งนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ